สวัสดีครับ ผมสุภกิจเป็น Data Analyst นะครับวันนี้ผมจะมาสอนพื้นฐานภาษา pine script นะครับเพื่อใช้ในงานของ chatGPT หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเราใช้ chatGPT แล้วนะครับ เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้พื้นฐานภาษาไปด้วยเหรอ มีความสำคัญมากครับ เพราะว่าตัวของ chatGPT นะครับจะมีปรากฏการณ์หนึ่งที่เขาเรียกว่า hallucination hallucination ที่ได้จาก AI นะครับก็คือการที่ว่าตัวของ AI เนี่ยให้ข้อมูลที่ผิดพลาดจากความเป็นจริง หรือไม่ถูกต้อง หรือบางครั้งนะครับให้ข้อมูลเกินจากที่เราต้องการ หรือว่าน้อยกว่าขอบเขตที่เราต้องการ การเข้าใจโครงสร้างของภาษาบ้างนะครับจะช่วยลดปัญหา hallucination ลงอย่างมากเลย เรามาเริ่มจากหัวข้อแรกกันเลยนะครับ คือ pine script เนี่ยคืออะไร pine script นะครับก็คือการเขียนโปรแกรมของ tradingview ซึ่งช่วยให้เทรดเดอร์นะสามารถสร้างเครื่องมือการซื้อขายของตนเอง และเปิดใช้บนเซิร์ฟเวอร์ได้ โดยจุดเด่นนะครับของภาษา pine script เนี่ยมันจะเป็นภาษาที่มีน้ำหนักที่เบานะครับ รวมถึงมีคำสั่งที่ทำให้เราสามารถทดสอบกลยุทธ์ต่างๆ ย้อนหลังได้ และที่สำคัญนะครับตัวของ pine script เนี่ยรันบน Cloud Base 100%คำหลักๆที่เราจะต้องรู้นะครับก่อนเขียน pine script คือคำว่า pine script strategy กับ pine script indicator เนี่ยต่างกันยังไง pine script strategy นะครับก็คือใช้ทดสอบย้อนกลับไปในข้อมูลในอดีตนะครับแล้วก็ทดสอบในตลาดเปิด นอกจากนั้นนะครับยังใช้ทดสอบย้อนหลังได้นะต่อมานะครับก็คือ pine script indicator นะครับตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวของ strategy นะครับแตกต่างกันอย่างหนึ่งก็คือว่าจะไม่สามารถทดสอบข้อมูลย้อนหลังได้ แต่ข้อดีของมันนะครับก็คือว่ามันจะทำงานได้รวดเร็ว แล้วก็มีขนาดที่น้อยกว่า ต่อมาหัวข้อถัดมานะครับจะเป็นในเรื่องของโครงสร้างของภาษาพื้นฐานนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับที่ผมเอาโครงสร้างมาพูดเนี่ยเป็นแบบพื้นฐาน basic สุดๆแล้วนะครับที่ทุกคนต้องรู้นะครับก่อนการเขียน pine script อย่างแรกนะครับก็คือคำว่าเวอร์ชันนะครับดังหน้าจอเลย จะมีตั้งแต่เลข1ถึง5นะครับ ถ้าไม่มีการบอกเวอร์ชันเนี่ยก็จะหมายถึงว่าเป็นเวอร์ชันที่1นะครับคำสั่งของเวอร์ชันเนี่ยสามารถวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับในตัวของ pine script แต่โดยมากครับเขาแนะนำว่าให้วางไว้ด้านบนสุด อย่างที่2นะครับคือ declaration statement ก็คือประกาศฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ ซึ่งฟังก์ชันในการใช้งานของ pine script เนี่ยมีหลักๆอยู่ 3 แบบได้แก่ indicator strategy แล้วก็ตัวของ library นะครับ โดยถ้าเราประกาศฟังก์ชัน strategy เข้าไปนะครับ เวลาที่เราไปนำรันจริงนะครับบน tradingview เนี่ยมันจะสามารถทดสอบย้อนหลังได้ ตัว indicator นะครับถ้าประกาศเข้าไปเวลานำไปรันใน tradingview จริงๆเนี่ยมันจะไม่สามารถทดสอบข้อมูลย้อนหลังได้ แต่ข้อดีคือจะเร็วนะครับ ในส่วนของ library นะก็จะเป็นการ export ฟังก์ชันซึ่งตัว library เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ ต่อมา statement statement นะครับคือกระบวนการทำงานของ script ซึ่งมีหลายประเภทนะครับ แรกนะครับประกาศตัวแปรอย่างที่ 2 คือการสร้างตัวแปร อย่างที่ 3 คือการประกาศฟังก์ชัน อย่างที่4นะครับก็คือ built-in function ก็คือฟังก์ชันที่อยู่ใน tradingview อยู่แล้วนะครับ อย่างที่ 5 คือ if for while switch or tab structure มาจะเป็นโค้ดจริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงบรรทัดตรงไหนบ้าง ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างโค้ดอย่างในส่วนแรกนะครับ ในส่วนของ add version เนี่ยก็จะมีการประกาศนะครับว่าเวอร์ชันที่เราทำเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่เท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขก็จะมีตั้งแต่ 1-5 นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ declaration statement ซึ่งเราจะต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่เราจะเขียนต่อไปเนี่ยจะเป็น indicator หรือจะเป็น strategy นะครับ ซึ่งจากภาพที่เราเห็นเนี่ยบนหน้าจอนะครับก็จะเป็น indicator เนาะพอประกาศบอกแล้วว่าเป็น indicator นะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของการประกาศฟังก์ชันหรือฟังก์ชัน declaration นะครับ ก็จะเป็น bar is up นะครับ close มากกว่า open หลังจากที่ประกาศฟังก์ชันแล้วเราก็จะต้องมีการประกาศตัวแปรนะครับตามที่เราได้เรียนกันในข้างต้น ซึ่งการประกาศตัวแปรเนี่ยโดยมากก็จะมีในส่วนของเงื่อนไขอยู่นะครับ ในภาพนี้นะครับการใช้เงื่อนไขจะเป็นลักษณะของ if else นะครับ plot color if bar up ก็คือถ้า bar เนี่ยมีขนาดเพิ่มขึ้นเนี่ย color จะเป็น green ถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นไม่ขึ้นนะครับ bar ก็จะเป็นสีแดงนะครับผมนี่นะครับก็เป็นเงื่อนไขง่ายๆนะครับ เงื่อนไขพื้นฐานของ pine script แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนถัดไปครับ ก็คือคอมเมนต์ก็คือหมายขีดๆนะครับ โดยคำพูดหลังคอมเมนต์เนี่ยเราจะไม่นับว่าเป็นโค้ดนะครับ โดยมากเขาจะใช้เตือนความจำนะครับ หรือว่าแสดงว่าโค้ดในบรรทัดนั้นๆหมายถึงหน้าที่อะไร จุดเด่นจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่ทำให้ตัวของ pine script เนี่ยแตกต่างจากโค้ดภาษาอื่น คือตัวของ compiler annotation นะครับ ก็คือเป็นคอมเมนต์พิเศษนะครับสำหรับ pine script โดยมากนะครับก็จะใช้ในการสร้างเส้นนะครับหรือรูปแบบต่างๆเนาะเพราะว่า pine script เนี่ยมันเน้นในเรื่องของการออก indicator หรือสัญญาณต่างๆ ก็มักจะต้องมีรูปด้วย เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าอยากจะสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมารูปหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะใช้ compiler annotation นะครับออกมาได้ในลักษณะไหน ต่อไปจะเป็นตัวอย่างการใช้ compiler annotation นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมา 1 รูปนะครับ เรามาดูที่ pine script กันนะครับ เราจะพบว่าเขามีการใช้ตัวของ compiler annotation นะครับในคำสั่ง add type นะครับ add field นะครับแล้ว add function แล้วก็ add param แล้วก็ add return ซึ่งเวลาที่เขาเขียน compiler annotation นะครับเราก็จะสังเกตว่าด้านหลังก็จะมีการบอกไว้นะครับว่า compiler annotation แต่ละตัวเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็ดูไปเพื่อให้พอรู้นะครับถึงลักษณะนะครับของโค้ดคร่าวๆเป็นยังไง เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเวลาเราไปใช้ chatGPT นะครับในการสั่งงานให้มันทำเนี่ยเราจะได้รู้ว่าตรงไหนที่มันเขียนไม่ถูกต้องตามกระบวนการครับแล้วก็สำหรับโค้ดนะครับที่เราได้พูดไปเนี่ยก็จะมีแจกไว้ใน GitHub ของผมนะครับซึ่งลิงก์เนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะครับใครที่อยากจะเอาไปลองเล่นดูนะครับเพื่อศึกษาตามเนี่ยก็สามารถนำไปลองเล่นได้นะครับหลังจากที่เราเรียนพื้นฐานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานจริงกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะเราไปที่ตัวของ chat.openai.com นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ด้านบนมุมซ้ายเนี่ยให้เลือกเป็น GPT-4 นะครับผม การเขียนคำสั่งให้ chatGPT นะครับเขียน pine script เนี่ยวิธีการก็คือให้ใช้ pine script นะครับ แล้วก็ต่อด้วยวิธีการ เช่น คุณจะให้ใช้ strategy หรือว่าใช้ indicator หรือใช้ library กันแล้วแต่นะครับ แล้วก็ต่อด้วย condition เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมอยากจะสร้างตัว strategy นะครับที่เป็น EMA 12 ตัด 26 นะครับ แล้วทำการ buy นะครับเมื่อ EMA 12 ตัด 26 ขึ้น แล้วก็ take profit เมื่อ 26 ตัด 12 ลงนะครับทำการกด enter ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวของ chatGPT เนี่ยจะสร้างตัวของ pine script ออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เขาก็จะมีการอธิบายก่อนนะครับว่าในการสร้าง pine script strategy เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวของ EMA เนี่ยคืออะไรก็คือ exponential moving average นะครับ แล้วก็มีการทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่าเราได้ตั้งเงื่อนไข buy หรือ sell ไว้ที่ยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการบอกนะครับว่าจะต้องมีการ define EMA นะครับ มีการหาจุดเข้าแล้วก็จุดออกนะครับ ตรงนี้เนาะก็ดูโค้ดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็จะมีสิ่งสำคัญเลยตอนแรกนะ จะต้องบอกก่อนว่าเวอร์ชันอะไรนะครับ ผมด้านบนสุด ต่อมาด้านล่างเป็นอะไร strategy นะครับ ก็คือทำการนำไป backtest ต่อได้นะ แล้วก็กำหนดตัวแปรขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับจึงเป็นในจุดที่เป็น entry condition คือจุดเข้านะครับ เราสังเกตเครื่องหมาย slash slash นี่ก็คือจะเป็นการบอกว่าด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะไม่นับเป็นโค้ดนะครับ ตัว entry condition เนี่ยก็จะมีการ cross over เนาะ แล้วก็ใช้เงื่อนไขคือเป็น if นะครับ if ธรรมดานะครับ if condition ออกก็เป็น if condition ธรรมดานะครับ แล้วก็ plot EMA เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าโค้ดตรงนี้สามารถรันได้ไหม วิธีการที่จะทดสอบโค้ดว่ารันได้ไหม ให้เราทำการ copy โค้ดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่ตัวของเว็บไซต์ tradingview นะครับ เราสังเกตดูคำว่า Pine Editor กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับ กดวาง แล้วกด Update on Chart ครับ ก็จะทำการ compiling นะครับ อัปเดตเรียบร้อย ตรงนี้นะครับ ลองเลื่อนลงมาดูด้านล่างเนี่ยนะครับ compile add to chart compile update นี่คือรันโค้ดผ่านแล้ว เราสามารถกดดู strategy tester ได้นะครับ ก็จะพบว่าตัวของโค้ดเนี่ยทำกำไรได้ 10.15%แล้ว explanation ก็คือคำอธิบาย เช่น อธิบายเพิ่มเติมว่า crossover คืออะไร EMA 12 ตัด EMA 26 อยู่ตรงไหนนะครับ cross under คืออะไร strategy entry strategy close เนี่ยคืออะไร ซึ่งสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ในส่วนของคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้เนื้อหาก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ